วันนี้กุ๊กไก่กับพี่มิกมาสวนผักนะคะ เพื่อมาโละมะเขือเทศทั้งหมดเลย ทั้งลูกมะเขือเทศแล้วก็ต้นมะเขือเทศนะคะ เอาออกหมดเลย นอกจากที่เราโละมะเขือเทศมาหมดแล้วนะคะ เราก็ยังเก็บผักอื่นมาจากสวนด้วยนะคะ องุ่นนี้ยังเหลืออีกนะที่สวนผักนะคะ และมะเขือเปราะรอบนี้ได้มาเยอะมากเลย แล้วก็ยังมีพริกหวานมีมะเขือม่วงอีกนะคะ ผลผลิตสดๆจากสวนของพวกเราทั้งนั้นเลย สวัสดีค่ะ เมื่อวานพวกเราไปโละมะเขือเทศมาเกลี้ยงสวนแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมีเมนูมะเขือเทศมานำเสนอ เป็นเมนูที่คุณผู้ชมขอมาด้วยนะคะ มะเขือเทศเขียวทอดนั่นเอง แล้วก็ยังมีเมนูจากพริกหวานแล้วก็มะเขือม่วงจากสวนของพวกเราด้วยนะคะ ผักจากสวนของพวกเรากุ๊กไก่ล้างทำความสะอาดหั่นเตรียมทำเมนูอร่อยของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ก็มีพริกหวานหั่นนะคะ มีทั้งพริกหวานลูกใหญ่ลูกเล็กพริกไอโฟนปนๆกัน แล้วก็มีมะเขือม่วง เดี๋ยวจะหั่นมะเขือม่วงทีหลังมันจะได้ไม่ดำเนาะ แล้วก็มีมะเขือเทศที่เอาไปต้ม แล้วก็แกะเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว แต่3อย่างนี้ไม่ได้มาจากสวนของเรานะคะ ขึ้นช่าย หัวหอมแล้วก็แครอท เดี๋ยวจะมาสับ3อย่างนี้ 3อย่างนี้นะคะ คือเบสของหลายเมนูอาหารอิตาเลียน ซึ่งถ้าเรียกแบบเป็นตัวแทนนะก็คล้ายๆ3เกลอของบ้านเรานะคะ เป็นเบสของหลายเมนูเลยน้ำมันมะกอกนะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ กุ๊กไก่ใช้น้ำมันมะกอกไม่ใช่ extra virgin นะ เป็นเกรดที่ใช้ทำอาหารนะคะ กุ๊กไก่ใช้น้ำมันน้อยมากเลยนะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ผัดจนผักเริ่มหอมนะคะ เริ่มแห้งแล้วว่ายไปหั่นมะเขือม่วงมาเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็เท ใส่ลงไปเลย โอ้โห เยอะมาก เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ กระทะใบนี้นี่ใหญ่ที่สุดในบ้านซะด้วย มะเขือเทศนะคะ นี่ เอาลงมาทั้งลูกแบบนี้เลยนะ เพราะว่า เดี๋ยวตุ๋นไปมันก็เปื่อยไปเรื่อยๆนะคะ เมนูแค่ผักพวกนี้นะ รับประกันนะคะ ความอร่อยออกมา อูมามิมากเลย ยิ่งมะเขือเทศนะคะ มีสารอูมามิเยอะมาก หัวหอม ขึ้นช่าย แครอท ล้วนแต่อุดมไปด้วยรสอูมามิ เกลือชมพูนะคะ น้ำตามลงไปอีกหน่อยนึง อย่าใส่เยอะนะคะน้ำ เพราะถ้าใส่เยอะเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องมาเสียเวลาทำให้มันงวดทีหลัง ค่อยๆเติมได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำไม่พอ คนให้เกลือ คนให้มันเข้ากัน ปิดฝานะคะ เดี๋ยวพอเริ่มเดือดแล้วก็เบาแก๊ส แล้วก็ตุ๋นประมาณสักเกือบชั่วโมงนะคะ แล้วแต่ความชอบเลย ชอบผักนิ่มมากนิ่มน้อย คราวนี้เราก็จะมาเตรียมมะเขือเทศสำหรับทอดกันนะคะ มะเขือเทศสำหรับทอดเนี่ยใช้ได้ตั้งแต่ดิบคืออ่อนแบบนี้เลย จนถึงห่ามแบบนี้ อย่าให้มันสุกก็พอนะ ห่ามๆนะคะ นี่คือยังแข็งมากอยู่เลย ว่ายชอบกินแบบนี้มากเลย เพราะว่ามันจะมีความหวานมากกว่า แบบเนี้ย มันไม่หวานมาก แต่มันก็ไม่เปรี้ยวจี๊ดนะ มาหั่นกันนะคะ นี้เอาออกไป หั่นเป็นชิ้นประมาณสักครึ่งเซนนะคะ แป้งสาลีนะคะ แล้วก็น้ำทำโอ้ย ธรรมดาค่อยๆใส่ ใครจะใช้แป้งอะไรก็ได้นะ แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้าได้หมดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ ก็จะใช้แป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ใช้ได้เลย เมื่อผสมแป้งเข้ากันแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปเลย มะเขือเทศดิบทำได้หลายเมนูนะ ใส่ต้มยำก็ได้นะคะ มันก็จะเปรี้ยวไม่มาก ความเปรี้ยวมันก็จะประมาณ ครึ่งหนึ่งของมะขามเปียกนะ เท่านั้นเองนะคะ แต่มันให้รสอูมามิ ใส่ต้มยำก็อร่อย ตำน้ำพริกก็ได้ จิ้มน้ำพริกก็ได้นะคะ มะเขือเทศเขียว มะเขือเทศดิบ แล้วก็หมักไว้แบบนี้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ แล้วถึงค่อยเอาไปทอด สาเหตุที่ต้องหมักไว้ในแป้งแบบนี้ เพราะว่ามะเขือเทศเนี่ยน้ำมันเยอะ ให้มันคายน้ำออกมาผสมกับแป้งด้านนอก มันก็จะมีความกรอบมากกว่าตอนที่เราไปทอดนะคะ ถ้าเราไม่หมักเราไปทอดเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า มันจะคายน้ำออกมาตอนที่เราทอดแล้วอ่ะ มันก็จะไม่ค่อยกรอบนะคะ หมักข้างนอกก็ได้ หรือหมักในตู้เย็นก็ได้นะ กุ๊กไก่จะเอาไปหมักในตู้เย็นเพราะว่ามันจะกรอบมากกว่านะคะ มาคราวนี้เรามาทอดมะเขือเทศกันนะคะ ใช้หม้อเพราะว่ามันจะได้ไม่กระเด็นเลอะครัว ได้แล้วชุดแรก ดูชิ้นนี้2ชิ้นติดกันกูไก่มองไม่เห็น เสร็จแล้วโรยเกลือ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆ ระหว่างที่เราทอดมะเขือเทศเราก็ จะย่าง เบอร์เกอร์ลงไปด้วยนะคะ เป็นเบอร์เกอร์เนื้อ เสร็จแล้วนะคะมะเขือเทศทอด เบอร์เกอร์ก็ใกล้จะย่างเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีน้ำคลุกคลิกแบบนี้นะคะ นี่ของกุ๊กไก่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผักเยอะมากแน่นมาก ทุกคนเห็นไหมนี่ น้ำมันนะคะ กระเด็นออกมา ขนาดใช้หม้อสูงๆนะ ถ้าใช้หม้อเตี้ยๆเนี่ยโอ้โห บาน มาค่ะที่รัก อุ้ยอย่าไปจุ่มอย่าไปจุ่มเดี๋ยวไม่กรอบ
Mangiare, ma sto è buono.
Questo è buono. Io mangio, eh.
นายแบบให้นายแบบของฉันกินก่อนนายแบบของช่อง <laughs> Ancora croccante อะ
Buono. Buono, fritto.
กรอบเบาๆนะแป้งสาลีอเนกประสงค์
È buono. Buono.
นานๆทำกินทีอร่อยนะ
Oh, è buono anche questo.
ผักตุ๋นก็อร่อย ผักตุ๋นนี่เดี๋ยวจะเอาแช่ช่องแข็งบ้างสักถุงสองถุง
Buono.
เดี๋ยวตอนโละผักหมดสวนนะคะเดี๋ยวได้ทำแช่ช่องแข็ง
Buono.
แน่นอนเพราะเมนูเนี้ยผักตุ๋นอันเนี้ย กินกับเนื้อย่างก็ได้เนื้อทอดได้ทุกชนิดนะหมูปลาไก่เนื้อได้หมดนะคะ
Questo è un bel contorno.
ใช่
Lo sai, è buono anche per farci la pasta.
ใช่ทำพาสต้าก็ได้
Ma
เอาไปใช้ทำพาสต้า ก็ได้
con tutte queste verdurine, è buono.
กินกับขนมปังก็ได้ Mangia solo con pane va bene lo stesso
Una lasagna
ใช่ ทำได้ ใช่ใช่
vegetariana.
เอา ไปทำลาซานญ่าก็ได้นะแทน
È buono.
meat sauce นะคะ สำหรับคนที่กินมังสวิรัติเมนูนี้อร่อยกุ๊กไก่รับประกันเลยนะ ใส่สามเกลอนี่นะคะสามเกลอตัวนี้อย่างที่บอกมันเป็น base ของหลายๆเมนูของอาหารอิตาเลียนเลย สามเกลออิตาเลียนเนาะ <laughs> ถึงคราวคุณป้ากุ๊กไก่กินบ้างนะคะ <laughs> ไม่ใช่แว่นสายตานะทุกคนเป็นแว่นที่ใส่เวลาทำงานหน้าคอมใช้โทรศัพท์นานๆนะคะ สายตามันจะแบบแสบมากเลยจนน้ำตาไหลเลยนะ กุ๊กไก่เป็นมาสักพักแล้วน่าจะประมาณสัก 2-3 ปีแล้วนะที่สายตารู้สึกแบบแย่ลงนะคะเพราะว่า ทำงานหน้าคอมทำ YouTube เนี่ยแหละตัดต่อวิดีโอวิดีโอนึงอ่ะใช้เวลาอย่างน้อยๆนะ อย่างต่ำเลยอ่ะ ก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงนะคะ ตามันก็เลยแสบ ที่สำคัญ ชอบเล่นเกม เราต้องเปิดแสงหน้าจอแบบจ้าๆนะ ทำลายสายตาอย่างดีเลย ชิ้นนี้น่าจะห่ำๆแล้วเนี่ย กรอบเบามากเลย <laughs> ชิ้นนี้เปรี้ยวน่ะ เพราะว่าจำได้ไอ้ลูกใหญ่ ไอ้ลูกใหญ่กว่าเพื่อนชิ้นเขียวๆนี่ทุกคน ตอนนี้ เปรี้ยว ก็เปรี้ยวไม่มากเนาะ หัวคำ ผักของเราเนี้ยอร่อยมากเลย พริกหวานมะเขือม่วง แล้วใส่อะไรได้อีกนะ ใส่ผักได้หลายประเภทนะคะ เอาไปตุ๋นรวมกันแบบนี้ มะเขือเทศถ้าไม่เห็นแบบลูก เป็นรูปเป็นร่างแล้วอะละลายหมดแล้วนะคะ ถ้าใครชอบรสเปรี้ยวออกน้ำเปรี้ยวนำนะให้ใส่มะเขือเทศเยอะๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวกลมกล่อมก็แบบ มะเขือเทศกำลังดี ผักแน่นมากๆเมนูนี้ ลองทำกินกันดูนะคะ เมนูผักสไตล์อิตาเลียน ผักล้วนๆเลย กินเปล่าๆก็ได้ แกล้มกับเนื้อย่างเนื้อทอดทุกชนิดได้เนื้อสัตว์นะคะ เอาไปคลุกกับพาสต้าก็ได้ กินกับขนมปังก็ได้ทาหน้าขนมปังก็ได้ กินกับข้าวก็ได้ได้หลายเมนูเลยอ่ะผักเมนูนี้ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกุ๊กไก่ จะกินข้าวแกล้มละครไม่งั้นมันกินข้าวไม่อร่อยมากๆเลย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้
ครับ
เนี่ยค่ะเมนูผักกุ๊กไก่นำเสนอเมนูผักจากสวนของพวกเรานะคะลองทำตามกันดูนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย อร่อยด้วยที่สำคัญ